าพากันตั้งออกตั้งใจเรามาชุมนุมกันในศาลาการประเรียนนี้ก็มุ่งหมายก็เพื่อที่จะมาทำความสงบกายสงบใจไม่ได้มุ่งอย่างอื่นเมื่อความมุ่งหมายมีอย่างนี้ก็ทำใจของตนลงไปในขณะนี้แหละ อย่าไปอ้างว่าเมื่อไปถึงกุฏิแล้วจึงค่อยนั่งภาวนาจึงสำรวมจิตยอย่างนี้ไม่ถูกเราถือเอาปัจจุบันเป็นที่ตั้งเราอยู่ที่นี้เราก็ภาวนาอยู่ตรงเนี้ยกำหนดใจให้แน่วแน่ลงไปเพราะว่าใจที่ไม่ ได้ฝึกนี่นะมันสงบลงไม่ได้มันย่อมยึดเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นอารมณ์แล้วก็คิดปรุงแต่งเรื่อยไปยงนั้นเนี่ยจิตที่ไม่ได้ฝึกให้สงบนะดังนั้นเนี่ยเราจึงมีการฝึกกันพยายามคมจิตเอาสะกดจิตไว้หายใจเข้ากดสะกดจิตไว้อย่าให้มันคิด หายใจออกก็สะกดไว้อย่าให้มันคิดอันนี้เดี๋ยวว่าพูดกันอย่างรวบรัดตัดตอนเราฝึกตัวเองไหมเขาว่าอย่างนั้นแหละตัวเองฝึกตัวเองตั้งแต่ไหนแต่ไรมาไม่ค่อยได้คิดว่าจะฝึกต้นไม่คิดว่าจะทำจิตให้สง,งบ มีแต่ปล่อยจิตให้ไหลไปตามกระแสของโลกนี่ส่วนมากเป็นอย่างนั้นดัะนั้นผู้ใดมารู้ตัวแล้วว่าการปล่อยจิตให้ไหลไปตามกระแสของโลกนั้นนะมันพ้นจากทุกไปไม่ได้มันเกาะมันคล้องอยู่ในโลกนี่แล้วมันก็เป็นทุกอย่างเช่นที่เราเกิดมาในปัจจุบันนี่แหละมีลูกมีกายอันนี้มาแล้วก็ต้องมา ันุทะน้อมมาดูแลร,รักษากันอยู่อย่างนี้ประคบปางงมกันอยู่อย่างนี้เพราะร่างกายเนี่ยมันเนื่องอยู่ด้วยอาหารถ้าไม่มีอาหารหล่อเลี้ยงแล้วมันก็ทำรุดทรุดซมไปเท่านั้นเองนะตั้งอยู่ไม่ได้เลยงานนั้นจึงต้องไปหาเลี้ยงมันอยู่เนี่ย นี่เราดูเอาในปัจจุบันนี่นะในความคล่องอยู่ในโลกมันเป็นอย่างนี้แหละนี่ก็ดูเอาในปัจจุบันนี่เลย <c oughs> ในอดีตที่ล่งมาแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละจิตมันก็คล่องอยู่อย่างนี้ก็เป็นทุกข์อย่างเนี้ยเหมือนกับปัจจุบันนี้เองในอดีตที่ลงมาแล้วก็ดีถ้าหากว่าปล่อยจิตให้มันคล่องอยู่นี้ ต่อไปอนาคตเบื้องหน้าก็จะเป็นอย่างอย่างอยู่ปัจจุบันนี้แหละเป็นทุกคนได้ยากลำบากไอคนที่มีกิเลสตัณหาย้อมจิตให้หนาแน่นเข้าแล้วมันไม่รู้สึกเป็นทุกข์เท่าไหรหรอกมีแต่ความลื่นเลิงบันเทิงอยู่ในใจมองไม่เห็นทุกข์ เมื่อกิเลสตัณหามันย่อมจิตนะนั่นแหละมันมองมเห็นทุกข์เลยผู้ที่มองเห็นทุกข์ได้นั่นก็เพราะเพิกตัณหาอาวิชชาออกไปเมื่อ,อวิชชาตัณหามันเพิกออกไปใจสงบใจผ่องใสขึ้นมาเนี่ยอะไรมากระทบน้อยหนึ่งก็รู้สึกได เมื่อใจมันสงบผ่องใสอยู่นะมันเป็นอย่างนั้นมันต่างกันนะถ้าใจถูกกิเลสเคลือบแฝงอยู่หุ้มพออยู่อย่างนี้นี่อารมณ์ต่างๆกระทบกระทั่งไปมันไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่หรอกมันแฝงอยู่ด้วยความอยากความปรารถนามันไม่ค่อยเห็นว่าเป็นทุกข์เป็นโทษอะไร เพราะมันมุ่งอไนสิ่งที่ตนชอบใจนั้นเป็นอารมณ์เมื่อได้สิ่งที่ตนชอบใจมาแล้วถือว่าเป็นความสุขสบายดีนี่ทีเมื่อยังไม่ได้สิ่งที่ตนชอบใจมันก็เป็นทุกข์โกรธกวายคิดแสวงหาอยู่อย่างนั้นเนี่ย <c oughs> การแสวงหาไม่ใช่ว่ามันเป็นสุขเมื่อไรเป็นทุกข์อย่างไรกาด เพราะว่าเสี่ยงภัยอันตรายบางคนก็เลยถูกฆ่าตายท้าก็มีก็เพราะความอยากได้ทรัพย์สินเงินทองภายนอกนั่นเอยเป็นมูลเหตุเดี๋ยวไปกระทบกระทั่งกับผู้อื่นเข้าเาขาไปวางแผนสังหารเสียนี่ไอ้เรื่องความอยากได้ทรัพย์ยศศักดิ์อะไรในโลกันิวัตอันนี้มันเต็มไปด้วยภัยอันตรายอย่งวน เพราะพทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็พิจารณาเห็นอย่างนี้แหละจึงได้ละความอยากความปรารถนาในโลกนี้ลงเมื่อความอยากมัน้อนยเบาบางออกไปจากจิตใจนี่ได้เท่าไรใจมันก็สงบเข้าไปเท่านั้นแหละใจมันก็เยือกเย็นสบายไปเคยร้อนแล้วอุมาตะก่อน ก็ค่อยพ่อนหนักเป็นเบาไปเรื่อยๆไปข้อนี้ผู้ปฏิบัติจะต้องรู้เองเห็นเองคนอื่นรู้ให้ไม่ได้หนอกดังนั้นให้พากันเพ่งพินิษพิสูจน์ดูตัวเองให้รู้เมื่อตนเองละความอยากความปรารถนานั้นนั้นลงไปแล้วออย่างนี้มันเป็นสุขสบายแค่ไหนเพียงไร อันนี้มันก็เป็นหน้าที่ของผู้ปฏิบัติจะรู้เองขึ้นมาเพราะาเมื่อความอยากระง,งับไปแล้วความสุขความสบายใจเป็นยังไงมันรู้เองขึ้นมาแบบนี้อมันเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าผู้ที่ระง,งับความอยากไม่ได้มันก็ไม่ได้ความเบิกบานใจเพราะว่าคิดอยากได้เมื่อคิดอยากได้แล้วไปเสางหาบางทีมันก็ไม่ได้ตามประสงค์ซ้ำเลย ก็ยิ่งหนักใจใหญ่บปนี่ในโลกสันนิวาสอันนี้มันยุ่งเหยิงอยู่เนี่ยท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านรู้ว่าโลกนี้มันเต็มไป,ป,ด,มไปด้วยความวุ่นวายความยุ่งเหยิงต่างๆอันนี้ท่านก็ไม่ยึดไม่ถือปล่อยวางมันอตามคําสอนของพระพุทธเจ้าก็พยายามปล่อยพยายามวางไปเรื่อย เมื่อจิตมันวางไปได้เท่าไรมันก็เบาใจไปเท่านั้นออไม่นักไม่น่วงอย่างนี้แหละถ้ามันวางได้หมดจริงๆไอ,อความรารถนาในใจทั้งหมดมันก็ดับไปหมดเลยก็มีแต่จิตล้วนๆจิตองเดียวเท่านั้นไม่มีตัณหาอะไรแทรกอยู่ภายในนั้นเลยอย่างนี้ให้ฟันสันนิษฐานดูให้ดี การภาวนาความมุ่งหวังก็เพื่อที่จะให้กำหนดรู้เท่าทุกตามเป็นจริงแล้วก็เพื่อที่จะกำหนดละสมุทยัยอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ซ้ำๆซ,ซ,ซ,ซากๆไม่รู้จบรู้สิ้นนั่นแหละภาวนาก็เพื่อที่จะได้เห็นโทษแห่ง,หงความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาเมื่อมันเห็นโทษแห่งความยึดถือไนะ้ว่าเป็นทุกข์ทนได้ยากลําบากเช่นนี้มันก็จะเบื่อหน่ายไม่ยึดไม่ถือค่อยคลายความยึดถือไปทีละน้อยละน้อยไปที่นั่นนะมันก็เห็นด้วยตนเองแหล้ผลที่เกิดจากไอความคลายเสียซึ่งอุปทานความยึดมั่นหรือมั่นน่ย ผลมันจะปรากฏในปัจจุบันนี้ให้เห็นเลยคือความสุขความสงบความเย็นใจนั่นแหละคือผลแห่งการละอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นให้คิดดูให้ดีถ้าพูดกันอย่างนี้พูดเพ่งพิจนารณาดูแล้วมันก็มันก็ไม่เห็นตัวเห็นตนอะไรไม่ทราบจะไปให้ละได้ยังไง เอาไม่เห็นยังไงรูปร่างกายอนี่ตานหนังเราก็ยังมองเห็นอยู่นวนี้มันชัดสุดช่วยู่ในกระรู้อยู่นี้ทาไมถึงจะว,ว่าไม่รู้ไม่เห็นส่วนนามธรรมนั้นเราก็รู้ได้โดยการสัมผัสนี้ระหว่างกายกับจิตสัมผัสกันมันก็เกิดทุกขเวทนาบ้างทุกขเวทนาบ้าง,เ,าางเกิดอุเบกขาเวทนาบ้าง ตลอดถึงเวทนาห้าโสมนัสสะเวทนาโทมนัสสะเวทนานี่ความยินดียิ่งความเสียใจยิ่งเนี่ว่าความยินดีมากความเสียใจมากนี่นะรวมกันเข้าเดียวเวทนาห้าไอเวทนาเหล่านี้ก็เกิดจากสัมผัส ดังนั้นเมื่อเรามาเพ่งดูลมหายใจเข้าหายใจออกกับระหว่างกับจิตเนี่ยเราก็รู้ได้เลยว่าอันเวทนาทัางๆนี้มันเกิดจากผัสสะคือความถูกต้องแท้ๆอว่างั้นไม่มีใครมาสร้างให้ใครหรอกแต่พอจิตกับกายไปสัมผัสขึ้นเข้าแล้วมันก็เกิดเป็นเวทนาขึ้นถ้าร่างกายเป็นปกติดี ไอ้ความรู้สึกสัมผัสกับร่างกายของจิตนี่มันก็เฉยๆมันก็ไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับร่างกายอันนี้อันนี้ท่านก็เรียกว่าจิตเสวยอารมณ์มันเป็นกลางไม่ดีไม่ชั่วไม่สุขไม่ทุกข์ท่านท่านเรียกว่าทางมาชัชฌิมาปฏิปทาข้อปฏิบัติสายกลางอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแหละให้พึ่งพากันตั้งสติสัมปชัญญะสัมรวมจิตใจของตนเข้าไปมันไม่เหลือวิสัยหรอกว่าใจเราชอบก็แล้วกันถ้าใจไม่ชอบแล้วก็อย่างว่าเนะี่ยแม่จะมีพูดแนะนำยังไงมันก็ไม่เอาอ่ะเพราะมันไม่ชอบนี่แต่อย่างนั้นที่มันไม่ชอบก็เพราะมันมองไม่เห็นมองไม่เห็น ผลทางออกจากทุกอันผู้ที่ชอบนั่นเราพอมองเห็นเป็นลางๆไปแล้วอย่ามองเห็นว่าอ้าวถ้าเรามาภาพเพียรพยายามละความอยากในหัวใจนี่ให้มันน้อยเบาๆไปเท่าไหรความทุกข์ใจมันก็น้อยลงไปเท่านั้นความสุขใจมันก็มากขึ้นเมื่อมันมองเห็นทางอย่างนี้ช่องทางใดๆมันก็ขยันแหละคนเราอะ อยากมีความสุขยิ่งขึ้นไปนี้ก็ไม่อยากได้อะไรถ้ามันเผลออยากได้มารู้ตัวแล้วก็รีบกำหนดใจละมันเลยไม่ไม่ไมยึดถือเอาไว้เลยความอยากต่างๆเวลานี่มันเวลาที่เราไม่ควรจะอยากได้อะไรเป็นเวลาที่เราจะต้องกำหนดใจรู้เท่าทุกสิ่งทุกอย่างและกำหนดใจให้สงบนิ่งอยู่ ไม่ใช่เวลาที่เราจะไปรู้โน้นร,รู้นี้อะไรนี่ก็เตือนตนเข้าอย่างนี้แหละบางคนน่ะภาวนาไปแล้วใจไม่สงบก็เดือดร้อนเออเรานี่มันมีวาถนาน้อยหรือว่าไงภาวนามานี่จิตไม่เคยสงบเลยพอ อาจจะว่าบุญว่าถนาน้อยก็บใช่แต่เมื่อเรารู้ว่ามันน้อยนั่นเราไม่ทําเพิ่มเติมมันก็น้อยอยู่นั่นเลยไปมันจะหาความสุขให้ยิ่งไวกวนั้นก็ไม่ได้อีกแล้วนี่มันก็ต้องเตือนตนอย่างนี้เมื่อเรารู้ว่าเรามีบุญน้อยเราก็เร่งทําความดีให้มากขึ้นสั่งสมบุญให้มากขึ้นไปโดยลําดับไป สุดแล้วแต่เรามองเห็นว่าทํายังไงจะเป็นบุญกุศลเราก็ทําเราพอทําได้ไม่เหลือบากกาแรงอย่างนี้เราก็ทําำโดยเฉพาะอภัยทานเราให้อภัยแก่คนทั่วๆไปที่เป็นศัตรูกับตนที่คิดจองร้องจองผานตนอย่างนี้นะตนไม่ไม่ไม่พยาบาทตอบ อาโหทิกรรมให้ไปเลยอย่าให้มีเวรนตอกันและกันเลยอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอย่างนี้เราเจริญเมตตาแผ่ไมตรีจิตให้อภัยแก่ศัตรูเรื่อยไปท่านทำในใจอย่างนี้แล้วกรรมเวรเหล่านั้นมันก็ย่อมดับลงความคิดอาฆาตพยาบาทจองเวรนของบุคคลที่โกรงกันข้ามกับตนนะั้น มันก็ค่อยเย็นลงเพราะว่าอนุภาพแห่งเมตตาธรรมมันก็ไปโดนบันดาลให้ผู้นั้นนี่ใจอ่อนลงเพราะว่าการเจริญเมตตาเฉพาะเจาะจงแก่บุคคลโดยตรงเลยเนี่ยมันมีกำลังมากเรื่องมันนะถ้าเราแผ่เมตตาทั่วไปไม่จำกัดบุคคลอย่างนี้กำลังบุญนะมันไม่มากพอมันก็กระจายไปทั่ว มันก็มีกำลังอ่อนไม่สามารถที่จะไปกระตุ้นใจของผู้อื่นผู้ที่วายชนไปสู่โลกหน้านั้นให้รู้สึกกลัวได้ให้รู้ว่าเอ๊มีผู้อุทิศสงก์สนมาให้แล้วกังมั่งนี่อย่างนี้นะมันรู้ไม่ได้เลยเพราะว่ากำลังบุญมันน้อยผู้อุทิศก็อุทิศทั่วไปเลยอย่างนี้นะ แต่ถ้าผู้ทำบุญมากๆผู้มีบุญมากๆอุดทิศไปอย่างว่านี่ไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณอย่างนี้มันก็พอพอไปได้พอบุญเขาหลายเขาเฉลี่ยไปให้แก่บุคคลผู้ที่ควรจะได้รับอนุโมทนาส่วนบุญกุศลนั้นเขาก็ได้รับจริงอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราจะ ไว้ใจคนอื่นเลยว่าเราตายแล้วเขาจะทำบุญหาอย่างนี้นะไม่ควรคิดอย่างนั้น mm. เผื่อว่าเขาไปทำให้ล่ะเราก็ยากเราก็ลำบากตีแบบนี้นะเราจะไ,ไว้ใจคนได้ยังไงอะ่ะแต่ใจตัวเองตัวเองก็ยังห้ามไม่ได้อยู่แล้วดังนั้นอย่าไปไว้ใจคนมันจะจนใจเองมันว่ะเราทำโมเสียแต่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ทำเอาให้เต็มความสามารถเนี่เรามีช่องทางไหนที่จะก่อให้เกิดบุญเกิดกุศลเราก็ทำเอาแหละมเป็นอย่างนั้นเมื่อเราทำถูกทางแล้วกุศลมันก็จเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนี่หมายความว่าชีวิตของคนเรานี่จะมีความสุขมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับบุญกุศลโดยตรง ไอ้บุญกุศลที่เป็นหนทางไปสู่โลกุตระธรรมอย่างนี้มันก็มีบุญกุศลที่นำจิตวิญ,ญญาณนี่ให้ไปเกิดสวรรค์ชั้นฟ้าก็มีบุญกุศลที่นำดวงจิตวิญญาณนี่ให้เกิดเป็นคนอีกก็มีมันแล้วแต่ใครสร้างบุญมากน้อยเพียงใด บุญมันก็แต่งให้ตามกำลังของบุญที่คุณนั้นทำนั่นเออเพราะฉะนั้นให้บางคนไปเห็นเขามีบุญเขารวยเงินรวยทองก็หาว่าเขานั่นช่อโกงอะไรต่ออะไรเอาสมบัติของบ่นมาเป็นของตนเนี่ยเดาเอาทั้งที่ตนก็ไม่เห็นว่าเขาช่อโกงอะไรเห็นเขามีเงินแล้วนึกว่าเขาช่อโกงทั้งนั้นเลย นั่นเรียวกว่าความอิจฉาแระอสยียมันก็เป็นกิเลสอันนึงในอุปกิเลสที่หกนั่นนะดังนั้นเราจึงไม่ควรที่ไปอิจฉาแระอสียคนอื่นเขาเขาทำดีเขาล่ำรวยเขามั่งมีเราก็อนุโมทนาสาธุด้วยเช่นนี้มันก็ไม่มีกรรมไม่มีเวรอะไรอ่ามันเป็นงั้น นี่แหละให้พึงพาการเข้าใจการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่สรุปใจความแล้วก็เพื่อที่จะมาชำระใจที่เศร้าหมองนี่หละให้ผองใสคันถ้าใจเศร้าหมองกลัวลาเป็นทุกข์เรื่องมันนะถ้าใจผองใสสะอาดแล้วเป็นสุขสบายดีดังนั้นนะ่ะทุกคนขอให้พยายาม ทำใจของตนให้สะอาดให้พองใสอยู่ด้วยกุศลธรรมต่างๆดังสแสดงมาขอจบรงเพียงเท่านี้